ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ RID REPORT นะครับ ประจำวันอังคารที่ 24 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็ขอเริ่มด้วยสถานการณ์ ภูมิอากาศแล้วก็สถานการณ์น้ำทั่วไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับภูมิอากาศนะครับ จากข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็วันนี้ก็พบว่ามีความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นนะครับปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่นะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นอยู่นะครับ ส่วนในภาคกลางเนี่ยรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็ยังมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้านะครับ สำหรับในส่วนของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ตอนนี้พัดปกคลุมอ่าวไทย แล้วก็ภาคใต้นะครับ มีกำลังปานกลางเนี่ย ทำให้ตอนนี้ภาคใต้เนี่ย ยังมีคงมีฝนฟ้าตกบ้างนะครับ ส่วนพายุปลาบึกโซนร้อนนะครับเป็นพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนนะครับ ก็อยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ คาดว่าเนี่ยจะเคลื่อนเข้าชายฝั่งทะเลนะครับ ตะวันออกของ ประเทศเวียดนามนะครับ ในช่วงราวๆวันที่ 24-25 ธันวาคมนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเฝ้าติดตาม นะครับ ส่วนสถานการณ์ฝนใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็พบว่าสถานีฝนตรวจวัดนะครับ มีปริมาณฝนทั่วทั้งประเทศนะครับ ลดลงนะครับ อย่างเช่นในวันนี้นะครับ ฝนสูงสุดเนี่ยอาจจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับอำเภอบ่อเกลืออยู่ที่ 32 มิลลิเมตรนะครับรองลงมาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสงขลากระบี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 21 แล้วก็ 15 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าปริมาณฝนตอนนี้ลดลงน้อยลงนะครับ ครับ ในส่วนของการพยากรณ์จากแบบจำลอง ECMWF นะครับ หรือศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางของยุโรปนะครับ ก็ได้คาดหมายไว้ว่าวันที่ 23 จนถึง 26 นะครับ ก็จะมีมวลอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ยทำให้ตอน เช้านะครับยังได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องนะครับ ส่วนกลางวันเนี่ยอาจจะร้อนขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็เนื่องจากท้องฟ้าเนี่ยโปร่งนะครับ อากาศเย็นหนาวกันยาวๆเนี่ยจนถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้เองเนี่ยก็จะมีฝนเนี่ยลดลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางพื้นที่นะครับที่อาจจะมีฝนบ้างนะครับ อย่างเช่นในพื้นที่ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ ก็จะมีมวลอากาศเย็นนะครับแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีกำลังอ่อนลงนะครับ แล้วก็ยังมีการแผ่เสริมเป็นระยะระยะนะครับก็ลมหนาวเนี่ยจะมีกำลังปานกลางพัดปกคลุม ก็ยังมีอากาศหนาวเย็นนะครับ บริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนะครับ ส่วนภาคใต้เนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 28 ถึง 31 ธันวาคมนะครับ เนื่องจากว่าอิทธิพลจากลมหนาวที่พัดแรงขึ้นนะครับ ไม่ได้เกิดจากพายุนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของสถานการณ์น้ำ ในเขื่อนเก็บน้ำของประเทศไทยทั้ง 35 แห่งนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยเก็บกักอยู่ที่ 57,000 กับอีก 200 กว่าล้านนะครับหรือประมาณ 81% นะครับถ้าหากคิดเป็นน้ำใช้การเนี่ยจะอยู่ที่ 33,000 กับอีก 700 กว่าล้านนะครับหรือประมาณ 71% นะครับก็ถ้าเทียบจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำเนี่ยเยอะกว่าถึง 2,020 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในเกณฑ์ที่เกิน 80% ขึ้นไปเนี่ยอยู่ทั้งหมด 15 แห่งนะครับ แล้วก็น้ำที่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 51-80% เนี่ยอยู่ที่ 14 แห่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเกณฑ์ที่อยู่ในน้ำพอใช้นะครับอยู่ที่ 31-50 เนี่ยอยู่ที่ 5 แห่งแล้วก็น้ำที่น้อยกว่า 30% ลงไปเนี่ยจะมีอยู่ 1 แห่งนะครับก็อยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ครับในส่วนของการติดตาม สถานการณ์น้ำในเขื่อนนะครับก็จะมีเกณฑ์บริหารจัดการน้ำที่เรียกว่า Blue Curve นะครับ ปัจจุบันนะครับมีอ่างที่เกินเกณฑ์ Upper Blue Curve นะครับหรือเกณฑ์บริหาร น้ำตอนบนนะครับอยู่ 3 แห่งก็คือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเขื่อนกิ่วลม ขออภัยนะครับเขื่อนกิ่วคอหมาแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่า เกณฑ์เก็บกักน้ำต่ำสุดนะครับก็คือ lower blue curve นะครับอีก 4 แห่งนะครับก็คือมีเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเขื่อนลำตะคองเขื่อนสิรินธรแล้วก็เขื่อนทับเสลานะครับตรงนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับในส่วนของน้ำต้นทุนนะครับ ครับสำหรับอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับใน 435 แห่งนะครับทั้งประเทศนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีอ่างเก็บน้ำเนี่ยที่เกิน 100% เนี่ยจะมีอยู่ที่ในพื้นที่ภาคเหนืออีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับที่มี เกณฑ์ที่ค่อนข้างจะ เยอะนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นผลดีในการที่จะใช้เป็นน้ำต้นทุนในการที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ด้านท้ายน้ำหรือในพื้นที่ ที่จะใช้น้ำนะครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะมีอยู่ 3 แห่งนะครับที่ยังมีอ่างเก็บน้ำที่ล้น เกิน 100% นะครับแต่ทั้งนี้ก็กรมชลประทานเองก็ได้ดำเนินการเนี่ยพร่องน้ำมาตั้งแต่ในช่วงฤดูฝนมาสักระยะหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการเฝ้าติดตามมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังอยู่นะครับ ครับในส่วนอ่างเก็บน้ำ4เขื่อนในลุ่มเจ้าพระยานะครับเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยแล้วก็เขื่อนป่าสักนะครับ ปัจจุบันเนี่ยวันนี้พบว่ามีปริมาณน้ำเนี่ยไหลลงเขื่อนทั้ง4นะครับรวมกันอยู่ที่ประมาณ11ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็มีน้ำที่ระบายออกมาอยู่รวมกันประมาณ65ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งก็จะเป็นน้ำที่จัดสรรให้กิจกรรมต่างๆด้านท้ายน้ำในพื้นที่ของท้ายอ่างทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็พบว่ามีน้ำในเขื่อนเนี่ยอยู่ที่ 147 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 83 นะครับของความจุ น้ำทั้งหมดนะครับ แล้วคิดเป็นน้ำใช้การนะครับอยู่ที่ 14,051 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 77 ของน้ำใช้การทั้งหมดนะครับ สำหรับเขื่อนภูมิพลนะครับก็จะมีแผนการระบายในระยะนี้อยู่ที่ประมาณวันละ 31 ล้านนะครับส่วนเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็จะมีแผนการระบายเนี่ยอยู่ที่ 28 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในระยะสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับก็จะมีการระบายนะครับเพื่ออุปโภคบริโภครักษานิเวศเนี่ยอยู่ประมาณ 3 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เองก็อยู่ที่ประมาณ 3.5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ครับมาดูในส่วนของสถานการณ์ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับวันนี้ที่สถานีวัดน้ำ42นครสวรรค์นะครับอำเภอเมืองนะครับก็มีปริมาณน้ำที่วัดได้เนี่ยอยู่ที่ 477 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับปริมาณน้ำส่วนนี้ก็จะไหลมาผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะครับทำให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยวันนี้อยู่ที่บวก 15.6 เมตรรทกนะครับซึ่งเป็นระดับที่จะใช้ในการที่จะส่งน้ำเข้าไปในระบบ ทางสองฝั่งชลประทานนะครับระบบซ้ายขวานะครับในพื้นที่เนี่ยรวมกันวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 365 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยวันนี้มีการระบายน้ำอยู่ที่ 90 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการระบายน้ำ ร่วมกับทางเขื่อนพระราม 6 นะครับเพื่อที่จะรักษาความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อที่จะรักษาคุณภาพน้ำที่บริเวณสถานีสูบน้ำสามแร่นะครับที่ใช้ในการผลิตน้ำประปานะครับเพื่อให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมในการผลิตน้ำได้นะครับ ครับมาดูในส่วนของการจัดสรรน้ำนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน ปี 2567 จนไปถึงสิ้นสุดฤดูแล้งนะครับ 30 เมษายน 2568 นะครับปัจจุบันเนี่ยเราวางแผนไว้ที่ทั้งประเทศนะครับอยู่ที่ 29,170 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งจัดสรรน้ำไปแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยจะเป็นจำนวน 5,725 ล้านลูกบาศก์เมตรครับหรือประมาณ 20% จากแผนนะครับที่วางไว้นะครับยังคงเหลืออีก 23,445 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ 80% จากแผนนะครับ ซึ่งเราคาดการณ์ว่าจะสิ้นฤดูแล้งนะครับไปจนถึง 1 พฤษภาคม 2568 นะครับจะมีน้ำต้นทุนในการ ที่จะใช้ในการวางแผนในช่วงฤดูฝนนะครับอยู่ที่ประมาณ 25,009 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ 43% นะครับ ส่วนในเรื่องของการปลูกข้าวนาปังนะครับทั้งประเทศนะครับเราวางแผนไว้ที่ 10.02 ล้านไร่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการเพาะปลูกไปแล้วอยู่ที่ 4.74 ล้านไร่นะครับหรือประมาณ 47% นะครับ ส่วนในลุ่มเจ้าพระยานะครับ เรามีการวางแผนอยู่ที่ 9,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราจัดสรรน้ำไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,047 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ 23% จากแผนนะครับ ก็ยังคงเหลืออีกประมาณ 6,900 กว่าล้านนะครับ หรือประมาณ 77% นะครับ ซึ่งเราคาดการณ์ณ 1 พฤษภาคมนะครับ ต้นฤดูฝนนะประมาณ 8,318 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือประมาณ 46% นะครับ ซึ่งเรามีการวางแผนเพาะปลูกข้าวนาปังเนี่ยใน ปีนี้นะครับอยู่ที่ 6.47 ล้านไร่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ปลูกไปแล้ว 3.77 ล้านไร่นะครับ หรือประมาณ 58% จากแผนนะครับสำหรับนี้ก็จะเป็นในส่วนของลุ่มเจ้าพระยานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็ปัจจุบันนะครับก็จากการตรวจวัดของสถานีวัดน้ำของกรมชลประทานนะครับ ก็ยังมีสถานี ที่ยังมีน้ำล้นตลิ่งอยู่ 1 สถานีนะครับก็คือที่แม่น้ำปัตตานีนะครับ ที่สถานี X275 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็สูงกว่าตลิ่งประมาณสัก4เซนติเมตรนะครับ ก็ถ้าหากเทียบจากเมื่อวานเนี่ยก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะประมาณ 11เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการ ที่เขื่อนบางลางนะครับ มีการปรับลดการระบายลงนะครับ ซึ่งทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านมายังเขื่อนปัตตานีนะครับ ลดลงไปด้วยนะครับ ประจวบกับในช่วงนี้ปริมาณฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมีปริมาณลดลงนะครับทำให้การระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ ครับในส่วนของการช่วยเหลือในพื้นที่ภาคใต้เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหลักๆก็จะเป็นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่ระดมเครื่องจักรเครื่องมือนะครับ อย่างเช่นเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 95 หน่วยเนี่ยที่เราลงไปช่วยในพื้นที่นะพื้นที่ภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ สวนส้มโอทับทิมสยามนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ ที่บ้านแสงวิมานนะครับอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย ปัจจุบันระดับน้ำตอนนี้นะครับ เราจะใช้เกณฑ์ควบคุมอยู่ที่ทรบบางขลบนะครับ อยู่ที่ระดับบวก 1 เมตรรทกนะครับ ซึ่งลดลงจากเมื่อวานไป 13 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีปริมาณระดับน้ำเนี่ยที่ยังเกินในเกณฑ์ควบคุมอยู่ประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ก็ยังเป็นปริมาณน้ำที่จะต้องระบายออกเนี่ยคิดเป็นปริมาณน้ำประมาณ 10 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งกรมชลประทานเองก็ได้ ระบายน้ำเนี่ยผ่านทางประตูระบายน้ำเครื่องสูบน้ำแล้วเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยออกได้วันละประมาณ 3-4 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตรงนี้ก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์เนี่ยจะเข้าปกติเนี่ยในช่วงประมาณ 2-3 วันนะครับ สำหรับในส่วนของเครื่องมือเครื่องจักรที่ไปในติดตั้งในพื้นที่ ปากพนังนะครับเพื่อช่วยที่จะเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่สวนส้มโอทับทิมสยามเนี่ยก็มีการเดินเครื่องสูบน้ำไป 17 เครื่องแล้วก็เครื่องผลักดันน้ำอีก 17 เครื่องนะครับและเมื่อวานช่วงบ่ายเองนะครับทางสำนักงานชลประทานที่ 15 เนี่ยก็ได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยอีก 2 เครื่องนะครับแถวบริเวณสะพานวัดปิยารามนะครับรวมเป็น 19 เครื่องนะครับซึ่งจะเพิ่มศักยภาพในการที่จะเร่งระบายน้ำออกไปนะครับและส่วนนี้เองเมื่อวานนี้ทางสำนักงานชลประทานที่ 15 แล้วก็ ทางร่วมกับทางนายอำเภอปากพนังนายกอบจ.จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีการร่วมประชุมหารือนะครับแนวทางในการบริหารจัดการน้ำ พื้นที่เศรษฐกิจสวนส้มโอทับทิมสยามนะครับ จะดำเนินการใน2แนวทางต่อเนื่องนะครับซึ่งจะ แนวทางแรกนะครับก็ดำเนินการในช่วงน้ำทะเลที่ไม่หนุนนะครับ ก็จะทำการเปิดบานระบายนะครับจากวตรต่างๆนะครับเพื่อที่จะเร่งระบายออกสู่ทะเลร่วมกับการเดินเครื่องสูบน้ำนะครับอีกแนวทางหนึ่งก็คือเป็นแนวทางที่เกิดน้ำทะเลหนุนสูงนะครับก็จะทำการปิดบานระบายทุกจุดนะครับแล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำอีก17เครื่องนะครับเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลนะครับซึ่งจะทำในลักษณะ2แนวทางเนี่ยครับต่อเนื่องกันเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำออกให้เร็วที่สุดนะครับ ในส่วนของสถานการณ์น้ำ ทั่วไปแล้วก็สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้นี้นะครับ ก็ขอนำเรียนถึงเท่านี้นะครับ